ข้าวเช้า ข้าวเช้าอย่างง่ายๆเลย มื้อเช้านี่ไปตลาด ก็เลย นี่ได้แจ่วบอง ซื้อซื้อมาจากตลาด หน้าตลาดจ้ะหน้าตลาดโนนสูงเขาเจ้าเฮ็ดขายเอง แซ่บๆแต่ว่าซิมแล้วเด้ก็สิรู้ว่าแซ่บบ่แม่นว่าคือคือคือสิว่าแซ่บเร็วแต่ซิมมาจากร้านแล้ว เขาเจ้าให้ซิมเบิ่งก็เลยซื้อแซ่บดีอยู่ ก็เลยสิมากินแจ่วนี่ล่ะ กับข้าวเช้า แซ่บแซ่บพี่น้อง ครับ ถือแต่ว่าบ่มีส้มผักกินแจ่ว แล้วผักสดผักสดนี่ครับ แจ่วเขาเจ้าเฮ็ดดีอะ กับผักสดๆ ถ้ามีส้มผักมันเข้ากันดี อันนี้บ่มีส้มผัก ทอดปลาหมึกแห้ง มันเสือใจน้ำไผน้ำหน้าก็ได้ ไปตลาดอยู่บ่รู้สิซื้อหยังกิน เจ้าก็เลย เฮ็ดแจ่วใหม่ๆ แล้วไปซื้อมา แซ่บบ่เจ้าอีหลี เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ๆมันเลยแซ่บ ใหม่สดตลอดอะ นี่หมูยอ สายมากก็ส่งแดดออกมาแล้ว เดี๋ยวเช้าส่งกึ่งคือฝนสิตกแล้วมื้อนี้ แซ่บพี่น้องแจ่ว กับกะหล่ำ แค่ละต้นหอมกับต้นหอมกันนะ ต้นหอม มาจากพี่น้องแซ่บๆ